สวัสดีค่ะ YG ประกาศ BLACKPINK จะงดรับของขวัญจากแฟนๆ ตามรายงานจากสื่อ all K-pop เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า YG Entertainment ได้ออกมาเคลื่อนไหว ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ทางค่ายจะปฏิเสธของขวัญจากแฟนๆ ทั้งหมด นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ที่ตั้งใจจะส่งให้เมมเบอร์ในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นวันครบรอบของวงหรือวันอื่นๆ โดยสมาชิก BLACKPINK ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และแม้ว่าพวกเธอจะชื่นชมการสนับสนุนอย่างใจจริงจากแฟนๆ ทุกคน แต่เมมเบอร์ทุกคนจะขอบคุณมากขึ้น หากเงินเหล่านั้นของแฟนๆ ไปบริจาคเพื่อทำความดี เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ ทางเราจะขอรับเฉพาะจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเท่านั้น และนี่ค่ะก็เป็นประกาศอัปเดตจาก YG ให้แฟนๆ ได้รู้กัน ซึ่งส่วนตัวแอดคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดี ให้ตระหนักถึงการแบ่งปัน หลังจากวันนี้ BLACKPINK จะงดรับของขวัญราคาแพงจากแฟนคลับแล้ว ทั้งในวันเกิดและวันครบรอบต่างๆ จริงๆ แล้วก็มีอยู่บ่อยครั้งนะคะ ที่แฟนๆ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมส่งเสริมช่วยเหลือสังคมบ่อยๆ ในนามของลิซ่าและวง ส่วนใครที่อยากสนับสนุน ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกิจกรรมกับทางลิลิทีมตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย เห็นมีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมบ่อยๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ